มามามารับ
เอาออกที่แจ้งหน่อยออกต้องออกมาที่แจ้งหน่อย
พี่มารับพี่มารับเออ พี่รับเลยพี่รับเลยพี่รับเลยเออ
มอบ มอบมาม่า ขนมขบเคี้ยวนะครับกาแฟนะครับให้ชุดเฝ้าระวังผลักดันช้างนะครับ จาก กำนัน ผู้ใหญ่
แก้วกำนันสมชาย
แก้ว
อ๋อครับผม
เดี๋ยวให้ลุงกำนันกล่าวไว้สักนิดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ ชุดที่ฝึกงานของชุดของผู้ใหญ่อาร์มหมู่ที่สิบสามและหมู่ที่สิบสอง
ก็ต้องขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมกัน ต้องขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการดูแลเฝ้าระวังช้างป่านะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับหลังจากเทศกาลสงกรานต์มาเยี่ยมนะครับให้กำลังใจ ผู้ปฏิบัติทุกคนนะครับก็ขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงครับครับ
มอบสิ่งของ กาแฟมาม่านะครับ ชุดผลักดันช้างนะครับผม ว่าไงล่ะครับท่าน โดนไปตรวจช้างกลับมาแล้วลงมาแล้ว พลังงานจะหมดแล้ว เรียบร้อย
มันไม่จัดเจนเมื่อกี้ที่เจอ
เป็นตัวแค่นี้นะคุณภาพ ล้นตลับนะครับ โดรนขนาดนี้ จับระบบอินฟราเรดได้นะครับ จับกลางคืนได้ความชัดเจน จุดจับช้างนะครับ กล้องกลางคืนชัดมาก รู้ราคาไหมกล้องไอ้ตัวนี้โดรนแบบนี้ ราคารู้รู้จักราคาไหม
ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณถ้าเครื่องเป่าถ้าเครื่องเป่าอยู่ที่ประมาณเกือบสองแสน เครื่องเป่านะ ราคา น่าอยู่ประมาณ
มันระบบมันเป็นระบบอินฟราเรดมัน มันน่าจะสูงอยู่ ไอ้ระบบไอ้นี้มันน่าจะสูงอยู่ ไม่ไม่ใช่เหมือนเหมือนกับพวกถ่ายภาพ เพราะมันจับ จับความร้อนจับอะไรทุกอย่าง ของของราชการนะครับเป็นเป็นโดรนราชการ ของ หน่วยงาน หน่วยงานของกรมป่าไม้นะครับใช้ ไม่ใหญ่มากครับ สองแสนขึ้น
ครับสองแสน up
สองแสนอัพขึ้น
แบตเสร็จแล้วนะครับแบตเสร็จ
อืมโอเค
ตั้งมันจะมีแบตสำรองพวกนี้ด้วยครับ พวกแบตสำรองพวกอุปกรณ์เสริม
โอ้มาถึงนี่แล้ว เป็น ของเป็นสุมะพร้าวอยู่ ระวังนะ ช้างอยู่ข้างหน้านะ ช้างอยู่ข้างหน้านะ เร็วเลยครับเร็วเร็ว จื้อชัก
อย่าชะล่าใจอย่าเพิ่งลงมานะครับข้างบน อ่าแม่หมูถอยไปเออแม่หมูพูดง่ายนี่
เราเรา
ตอนนี้แม่หมูกำลัง
วันนี้
นี่นะ
หันกลับไปทางที่เขาเดินมานะครับ
เออเราก็จะถอยนะเราจะถอยนะ
ตอนนี้นะครับ
อ่า
เราจะต้องถอยนะเพราะว่าแม่หมูจ้องแล้ว
อ่า ทีนี้เขาจะ
โอ้
แม่หมูถอยไปแม่หมูถอยไป
เนี่ย เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้มันมันต่ำไง เนี่ย เนี่ยมองไม่เห็นแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
ระวังด้วยนะครับ
เราไปฝั่งนู้นไม่เห็นมาฝั่งนี้บังอีกแล้ว
ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มัน
แม่หมูใช่ไหมแม่หมูไอ้ใช่ตัวนี้
ตอนนี้แม่หมูกำลังเดินไป ตามทางที่เข้ามานะครับ เข้าที่จากหนำป่ายางนะครับ
ไปตามทางนะครับ อาจจะไม่ อาจจะไม่เห็นนะดู นะเห็นไหม
ไปแม่มูไปวันนี้เรา
ดูนะ
คุยกันดีๆแม่มู
นะ
เราจะไม่ใช้กำลังกันวันนี้ฮะ
อ่าวันนี้วัน
อยู่คนละฟากคลองนะครับอยู่คนละฟากคลอง
วันนี้วันดีไหมอ่าวันนี้เราจะคุยกันง่ายๆไปมูนะ
แม่หมูหยุดแล้ว
ไม่ก็รู้แต่ ทันนั่นแหละ แล้วไปแล้ว
โอ้เห็นนะเห็นนะ
เฮ้ย
คนเขากันเนี่ยสาว
อ๋อนี่ก็มาเอามาตาม
โน่นแม่มูไปรักกับแควแน่
แน่นอนหน้านี้หนัก บ่อยเอาเลยลูกคนนั้นน่ะ
มีคุณวาง
มีตึ้งเลยใช่ตรงนี้เลย
ชัดเลย
เนี่ยไอ้ว่ามันเหยียดให้คนนั้นนั่นนะ
อ่าน่ารักมากแม่น่ารักมาก
ไปเลย
ให้เลยพยายามเพื่อมีแรง
เออหันไปอย่างคนนั้น
น่ารักมากน่ารักมาก
ไป
ไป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 
มันเที่ยงที่ดังทุ่มแรงมันเรียกนี่มันใหญ่นั่นแน่
อ่าน่าจะมันก็ไหนครับ
พี่กระลอกเฉยๆไหมมูไปไปไม่มามีอะไรไหมไปเดินไปไป พี่ยิกกระลอกเข้าไปตา พี่ยิกกระลอกเข้าไป ไปไปครับไปไม่ต้องสนใจแล้วเราอะไปเราเดินเลยพี่ไรกระลอกเข้าไปไปไม่มูเดินไปไม่ไม่ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไปเดินเดินเดิน ไปไปไม่มูเดินต่อไป พี่ยิกกระลอกเข้าไปไปไปเดินไป เออนั่นแหละไปตา เดินเดินเดินไม่หันนะไม่หันกลับมานะอ่าไม่หันกลับมานะไม่มู คว้าไปคว้าไปไม่มูคว้า อ่าตอนนี้แม่หมูอาจจะรอ เป็นไปได้ครับ
สี่ตัวยังอยู่ด้านหลัง
จังหวะนี้แม่หมูยืน
ยืนนิ่งนะครับ
ถอยให้แม่หมู
อะไรไหลน้ำมันใช่ไหม
ถ้าว่าเริ่มไหล
ตัวตัวนี้ชื่ออะไรนะ
แม่หมูครับ
แม่หมู
เตอร์หรือว่าเตอร์
เลือกตัว อ๋อ
มีแนวโน้มครับแม่หมูจะดันขึ้นไปหา ตัวนู้นครับเข้าป่ายางแล้วครับเข้าป่ายางแล้ว เกือบถึงนะเกือบถึง อ่าแรปเตอร์ ได้ยินเสียงเขาเล่นถังหันหัวขึ้นไปหาตรงที่เขาเล่นถังนะครับ แต่ว่ายังยืนยืนยืนอยู่หันหัวขึ้นไปเฉยๆครับ
ใช่เราก็พูดไม่แหละ ใช่ก็พวกเราช่วยบ้านเลย อุปกรณ์ไม่พร้อมนะ
พวกผมก็มาเห็นเจ้าหน้าที่นี่แหละพวกผมกระโดดมาคนละพันละพันละพัน
ไม่พร้อม
แล้วแล้วพวกผมสองคันนี้นะผมไม่ฟังอันนู้นนะไม่เดินถูทิ้ง
เราก็บอกว่าเขาก็แค่ควายก็เปิดเราก็เราไม่รู้
ชอบจริงเพราะแต่นั้นในบาง